นักวิชาการพัสดุของกรมการปกครอง ซึ่ง ในตำแหน่งนี้นะครับ การรับสมัครเนี่ยจะรับสมัครในวันที่หนึ่ง เดือน กรกฎาคมนะครับแล้วก็จะรับสมัครไปจนถึง วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมนั่นคือ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ กรมการปกครองเปิดรับสมัคร ในตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ มีตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ปกครองปฏิบัติการ ในรายนี้นะครับ พี่วุฒิเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในตำแหน่ง นักวิชาการพัสดุ ซึ่งในการสอบในรอบนี้ เราจะเห็นครับว่า ในตำแหน่งนักวิชาการพัสดุเนี่ย มีอัตราว่างที่จะบรรจุแต่งตั้งครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ ห้าอัตรา อยู่ที่ห้าอัตรา ในห้าอัตราที่ว่านี้นะครับก็ถือว่า เป็น จำนวนที่ ที่เยอะพอสมควรนะครับกับกับช่วงเวลาที่ หลายท่านนะครับที่รอคอยว่าบางบางบางหน่วยงานเนี่ย มีประกาศรับสมัครออกมาเนี่ยมีเพียงแค่ หนึ่ง อัตรานะครับแต่ของ ของกรมการปกครองเนี่ยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับมีมากถึงห้าอัตรา แต่ตำแหน่งที่เยอะนะในรอบนี้นะก็จะเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองที่มีมากถึงเก้าสิบอัตรา นักวิชาการพัสดุ ปฏิบัติการ อัตราเงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง อ่า หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทหรือตามที่กพกำหนดนะครับซึ่ง คุณสมบัติของผู้ที่ จะสอบได้ในรอบนี้เนี่ยก็คือต้องสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ในสาขาวิชาการเงินสาขาวิชาบริหารธุรกิจ แล้วก็สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ และ เป็นผู้ที่สอบผ่านภาคความรู้ทั่วไปในระดับปริญญาตรีของกพคือต้องผ่านภาคกของกพจึงจะมีสิทธิ์ที่จะ สมัครในรอบนี้ หลักสูตรแล้วก็วิธีการสอบ เรียกว่าเป็นการสอบแข่งขันก็เป็นการสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถที่ใช้ เฉพาะตำแหน่งซึ่งมีคะแนนอยู่ที่สองร้อยคะแนน ชัดเจนในประกาศรับสมัครนะครับว่าเป็นการสอบข้อเขียนแบบแบบปรนัย การสอบข้อเขียนแบบปรนัยก็คือสอบข้อเขียนที่เป็นตัวเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่หรือกอไก่ขอไข่คอควายงองูแล้วท่านก็เลือกตอบ ในสองร้อยคะแนนนี้แบ่งเป็นห้าสิบคะแนนที่เป็น วิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการในสังกัดของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ห้าสิบคะแนน ในความรู้พื้นฐาน ห้าสิบ คะแนนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์ โครงสร้างอำนาจหน้าที่แล้วก็บทบาทภารกิจของกรมการปกครอง และก็ของกระทรวงมหาดไทย ประการที่สองครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคม และก็ในเรื่องของเทคโนโลยีของประเทศไทย แล้วก็ของต่างประเทศด้วย ในเรื่องที่สามครับ ก็จะเป็นเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับนโยบายแห่งรัฐ นโยบายของรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับ สิบสาม นะก็เป็นหัวเรื่องที่จะถูกนำไปออกข้อสอบ ในเรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องที่มี รายละเอียดค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับก็คือมีกฎหมายหลายฉบับ ในส่วนของ ห้าสิบ คะแนนนี้นะครับ เริ่มต้นแบบนี้ครับหนึ่งก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ สอง ระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน สาม ระเบียบข้าราชการพลเรือน สี่ กฎหมายว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ห้า มาตรฐานทางจริยธรรม หก พรบวิปกครอง เจ็ด ละเมิด แปด พรบข้อมูลข่าวสาร เก้า พรบอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาต ของทางราชการ สิบ เป็นพรบเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ สิบเอ็ด การจัดซื้อจัดจ้าง สิบสอง วิธีงบประมาณ สิบสาม วินัยการเงิน สิบสี่ งานสารบัญ และสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็ สิบห้า ระเบียบที่เกี่ยวกับการรักษาความลับของทางราชการ สี่หัวเรื่องนี้นะครับห้าสิบคะแนน ถือว่าเยอะครับ ในหัวข้อที่สองครับ ก็จะเป็น ความรู้ที่ใช้ ในการปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งนักวิชาการพัสดุอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน ในหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนี้นะครับก็จะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐเอออันนี้นี้หน่อยอาจจะมีเป็นหัวข้อที่ซ้ำกันกับหัวข้อว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ เรียกว่าเป็นหัวข้อที่ที่ซ้ำกัน หัวข้อที่สองครับในส่วนของหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเนี่ยนะครับก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับจรรยาบรรณของผู้ที่ปฏิบัติงานด้านพัสดุ นะในเรื่องของ จรรยาบรรณของผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุหัวข้อที่สามครับเป็นความรู้เกี่ยวกับการเงินการบัญชีแล้วก็งบประมาณ อ่าก็จะเป็นหัวข้อที่มาซ้ำกันกับหัวข้อที่เป็นความรู้พื้นฐานอยู่ด้วยก็ถือว่าโชคดีไป นะครับแล้วก็หัวข้อที่สี่ครับก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับระบบของการบริหารราชการการเงินการคลังแบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ หัวข้อที่ห้าครับก็คือความรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบภายใน คะแนนภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งที่ท่านจะสอบในรอบนี้เนี่ยนะครับก็คือ สองร้อย คะแนน ซึ่งในสองร้อยคะแนนนี้นะครับต้องบอกว่า ขอบเขตเนื้อหาวิชาที่ใช้ในการออกข้อสอบเนี่ยถือว่า โหดพอสมควรนะครับ เมื่อท่านผ่านภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยจึงจะมีสิทธิ์ไปต่อในการสอบ ภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งหรือวิธีการสัมภาษณ์ ซึ่งในภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ยนะครับก็จะมีสัดส่วนของคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนน ซึ่งในการสอบในรอบนี้นะครับ จำนวนห้าอัตราเนี่ย ลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งนักวิชาการ พัสดุปฏิบัติการเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับการ ปฏิบัติงานในฐานะผู้ปฏิบัติงานในระดับต้นที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถทางวิชาการ ในการทำงานในการปฏิบัติงานด้าน ด้านพัสดุ แล้วก็ ภายใต้การ กำกับดูแล แนะนำตรวจสอบแล้วก็ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ซึ่ง อาจเป็นพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ทุรกันดารก็ได้นะครับแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็มีลักษณะงานที่ปฏิบัติเนี่ยหนึ่งก็คือด้านของด้านของการปฏิบัติการก็จะมีลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมการศึกษาข้อมูลงานพัสดุ เพื่อกำหนดคุณภาพมาตรฐานของพัสดุ สอง ตรวจสอบแล้วก็ดูแลการจัดซื้อจัดจ้าง แบบต่างๆเช่นวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปใช้กรณีไหน วิธีการในการคัดเลือกวิธีการเฉพาะเจาะจงแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นไปตามกฎหมายตามระเบียบว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็การบริหารพัสดุ นอกจากนี้ครับ การจัดทำรายละเอียดบัญชีแล้วก็ ทะเบียนคุมทรัพย์สินที่เกี่ยวกับคุณลักษณะเฉพาะของ พัสดุเพื่อให้สามารถตรวจสอบวัสดุต่างๆได้โดยสะดวก การซ่อมแซมดูแลรักษาพัสดุที่ครอบครองเพื่อให้มีสภาพที่พร้อมใช้งาน เพื่อการจำหน่ายพัสดุเมื่อชำรุดหรือเสื่อมสภาพ หรือไม่จำเป็นต้องใช้งานในทางราชการอีกต่อไป เพื่อให้พัสดุเกิดประโยชน์แก่ทางราชการให้มากที่สุด ประการที่หกครับ ก็จะเป็นการถ่ายทอดความรู้ด้านพัสดุแก่เจ้าหน้าที่ได้รับรองลงมาเช่นการให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานการวางโครงการกำหนดหลักสูตรและก็การอบรม การจัดทำคู่มือ ประจำสำนักประจำสำหรับการฝึกอบรมนะครับ แล้วก็วิธีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือ ที่ถูกต้อง เพื่อถ่ายทอดความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานตามมาตรฐานแล้วก็ข้อกำหนด ในด้านที่สองครับก็จะเป็นด้านของการการวางแผน ในเรื่องของการวางแผนนะครับก็จะเป็นการวางแผนที่ทำหน้าที่ในการรับผิดชอบ แล้วก็ ร่วม ดำเนิน การวางแผนการทำงานของหน่วยงานหรือว่าของโครงการ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็ผลสัมฤทธิ์ที่กำหนดนะครับ ส่วนในด้านที่สามเนี่ยก็จะเรื่องของการประสานประสานงาน ก็จะเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวข้องกับการประสานการทำงานร่วมกันทั้งภายในและก็ภายนอกทีมงานหรือว่าหน่วยงาน เพื่อให้เกิดความร่วมมือแล้วก็ผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดนะครับแล้วก็ชี้แจงและให้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลข้อเท็จจริงของบุคคลหรือหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเข้าใจหรือว่าความร่วมมือในการดำเนินงานตามที่ได้รับมอบหมาย นอกจากนี้ครับในลักษณะงานด้านการบริการนะครับก็จะมี ลักษณะงานที่ให้คำแนะนำ ตอบปัญหา แล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับงานพัสดุที่ตนมีความรับผิดชอบ ในเบื้องต้นให้แก่หน่วยงานราชการเอกชนหรือว่าประชาชนทั่วไป เพื่อให้ผู้สนใจ รับทราบข้อมูลแล้วก็ความรู้ ต่างๆที่ที่เป็นประโยชน์ นอกจากนี้ครับ ก็จะมีลักษณะงานด้านการบริการเนี่ยก็จะเป็นการ จัดเก็บนะครับเป็นเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็ สถิตินะครับ หรือการจัดทำฐานข้อมูลหรือว่าระบบสารสนเทศ ที่เกี่ยวข้องกับงานพัสดุ เพื่อให้สอดคล้องและก็สนับสนุนภารกิจของหน่วยงานและก็ใช้ประกอบการพิจารณากำหนดนโยบาย กำหนดแผนงานแล้วก็หลักเกณฑ์มาตรการต่างๆแล้วก็ในลักษณะที่ห้าเนี่ยก็เปิดงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย นี่คือลักษณะงานคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งและก็ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบในตำแหน่งนักวิชาการพัสดุของกรมการปกครอง รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ท่านสามารถที่จะไป เจอเพื่อนๆที่จะสอบในตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการด้วยกัน สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับรวมไปถึงลิงก์ในการรับสมัครในรอบนี้ ท่านสามารถที่จะเข้าไป ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการลิงก์รับสมัครเนี่ยในในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ แล้วก็ท่านสามารถที่จะแชร์คลิปนี้เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังหางานอยู่นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องคนหางานกับพี่วุฒิและเพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ